พอมาเป็นมัคคจิตปุ๊บ ก็มีความสามารถสูงนะ สามารถทำกิจสี่กิจให้เสร็จ นะหรือให้เป็นไป ในขณะเดียวกันพร้อมๆกันได้นะ ซึ่งท่านเปรียบเสมือน เปรียบเสมือนตะเกียงก็แล้วกันนะง่ายกว่านะตะเกียงซึ่งมันจะประกอบไปด้วยหนึ่ง หนึ่งไส้ตะเกียงสองน้ำมัน นะ ไส้ตะเกียงสองน้ำมัน พอเราจุดไฟปุ๊บอันดับแรกเนี่ยมันเผา นะมันเผาไหม้หรือมันจุดติด ที่ไส้ตะเกียง อันดับแรกนะความจริงมันไม่ใช่อันดับแรกหรอกมันพร้อมกันเลย แต่จะพูดเรียงลำดับให้เห็นภาพก่อนว่าอันดับแรกเนี่ยมันก็เผาไส้ตะเกียงก่อน นะ แล้วก็ อันดับที่สองเนี่ย กำจัดความมืดอันดับที่สามก็สร้างแสงสว่างนะ แล้วก็อันดับที่สี่ ดูดซึมน้ำมันดูดเผาไหม้น้ำมันไปในตัว กิจสี่กิจนี้ ไม่ว่าจะการ เผา ไส้ตะเกียงไม่ว่าจะเป็นการ กำจัดความมืดในในรัศมีที่ตนมีแสงสว่างได้เท่าไรก็เท่านั้นเนี่ยนะ ก็เปรียบเสมือนมัคคจิตแต่ละขั้นแต่ละดวง นะ ในสี่ดวงเนี่ยก็จะมีรัศมีมีความสามารถ นะมากน้อย พิกัดไม่เท่ากันชั้นใดนะ รัศมีแสงสว่างนะที่จะกำจัดความมืดก็เช่นเดียวกัน แล้วก็สามนะสร้างแสงสว่าง สี่สี่ดูดซึมน้ำมันเผาไหม้น้ำมัน นะไปพร้อมๆกันเลยนะไปพร้อมๆกันเลย นะ เราจะเปรียบเทียบอย่างไรก็ได้นะว่าขั้นตอนเนี่ยแต่ก็ต้องอยู่ในสี่สี่ตัวอย่างนี้นะ ถ้าจะเอาตามลำดับก็คือ ตามลำดับนะจุดไฟ ไฟติดไฟขณะไฟติดเนี่ย ขณะไฟติดไฟที่เราจุดที่ตะเกียงเนี่ยนะมันติดปุ๊บมันก็ทำ กิจสี่กิจอ่ะก็เรียกว่า ถ้าเป็นเครื่องจักรก็คือเครื่องจักรสี่เครื่องจักรทำงานพร้อมกันเลยพรึบเดียวสี่อย่าง สี่เครื่องพร้อมกันเลย ทั้งเผาไหม้ไส้ตะเกียงทั้งดูดซึมน้ำมัน ทั้งสร้างแสงสว่างทั้งกำจัดความมืดสี่อย่างนี้เนี่ย ตะเกียงตะเกียงหนึ่งในเวลาเราจุดไปเนี่ยมันทำได้พร้อมกันหมดเลยทั้งสี่กิจ ฉันใดก็ฉันนั้น มัคคจิตเวลาเกิดปุ๊บก็ทำกิจสี่อย่างปั๊บไปพร้อมๆกันหนึ่งก็คือ รู้ ทุกขสัจจะอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ไม่ขาดไม่เกิน สิ่งใดที่เป็นทุกขสัจจะจริงก็รู้สิ่งนั้นสิ่งใดที่ไม่เป็นก็ไม่ต้องรู้ นะนี่คือหน้าที่ที่หนึ่งนะ เรียกว่าทุกขอริยสัจจะกิจส่วนหน้าที่ที่สองเนี่ย สมุทัยละสมุทัย ละสมุทัยก็เปรียบเสมือนเผาผลาญ ดูดซึมน้ำมันนะอันเป็นต้นเหตุแห่งการจุดติดไฟนั่นนะ อันเป็นต้นเหตุแห่งการจุดไฟติดหรือจุดติดไฟนั่นเองนะ แล้วก็อีกสอง กิจมีนิพพานเป็นอารมณ์นะ มีนิพพานเป็นอารมณ์ แล้วก็ ทำให้อริยมรรคมีองค์แปดเกิดขึ้น สี่อย่างพร้อมกันเลยนะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ นะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้มันก็ต้องมีการฝึกฝนมา เรื่อยๆเรื่อยๆเป็นลำดับเป็นลำดับนะ จะพรึบเดียวเป็นมัคคจิตทันทีไม่มีในโลกนะ แต่ถ้าเรา ไปสังเกตบุคคล เช่นในยุคพุทธกาลตามที่เราศึกษามาได้ยินมาเนี่ย เดี๋ยวคนนั้นก็บรรลุ เดี๋ยวคนนี้ก็บรรลุ นะ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนยังมีเป็นโกฏยังมีเลย สมัยนั้นนะ เหมือนเหมือนกับว่าเขาบรรลุเร็วมากเหมือนเหมือนกับว่าเขาเนี่ยข้ามขั้นข้ามตอนเหมือนเหมือนกับว่า ไอ้ ยุคเราทำไมมันต้องมาบอกว่าเป็นขั้นเป็นตอนความจริงไม่มีใครนะข้ามขั้นข้ามตอน คนยุคก่อนที่เขาบรรลุเร็วเนี่ยเขาไม่ได้ข้ามขั้น แต่ที่เขาบรรลุเร็วกว่าเราเนี่ยไปหลายปีมากเลยเนี่ย เป็นเพราะว่าอดีตชาติก่อนๆของเขาแต่ละชีวิตเนี่ย เขาได้ทำการสั่งสมสะสมฝึกฝนให้กุศลจิต เกิดมาหลายภพหลายชาตินะเป็นภพเป็นชาติ ภพนี้ชาตินี้ในยุคของพระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบัน นะองค์ที่สี่นี้เนี่ย นะ บุญที่เขาทำไว้สั่งสมไว้ส่งผลเปิดโอกาสให้เขาได้มาเกิด ในยุคที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนมายุอยู่ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าโดยตรง นะ โอกาสบรรลุมันก็เลยง่ายนะ บรรลุง่ายแต่ไม่ได้มีการบรรลุข้ามขั้นนะบรรลุไปตามลำดับเพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยบรรลุต่อเนื่องเลย บรรลุต่อเนื่องเลย นะส่วนใหญ่ก็บรรลุแบบ นานๆ กว่าจะบรรลุก็นานเหลือเกินบรรลุแล้วขั้นต่อไปก็อีกนานอย่างนี้ก็มีนะ ส่วนหลายๆคนในโลกนี้เนี่ยยังไม่บรรลุเลยเรียกว่ายังไม่ถึงไหนเลย นะ ยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่ที่เดิมมีการขยับแต่ว่าเป็นการขยับ ย่ำอยู่กับที่บ้าง เป็นการขยับที่ ขยับเดินถอยหลังบ้างขยับเดินหันหลังให้บ้าง นะไม่เป็นการขยับเดินหน้า นะบนเส้นทางที่ถูกต้องที่จะนำพาให้ไปถึงจุดหมายปลายทางเป็นส่วนใหญ่ นั้นการบรรลุนะสำหรับ บุคคลในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ยาก จึงเป็นเรื่องที่ยากนะ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ให้ละเอียดถี่ถ้วนถี่ถ้วนเสียก่อน นะ ยังไม่ต้องรีบไปปฏิบัติ แบบนั้นโดยตรงเพราะว่า ไอ้ข้อมูลการปฏิบัติหลักการวิธีการการปฏิบัติ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ยเวลากำหนดไปกำหนดไปเจริญกรรมฐานไปเจริญกรรมฐานไป เราจะเจอสิ่งที่แปลกประหลาดนะ แต่ถ้าเราไปเข้าใจว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมเนี่ย ก็แปลว่าเราไม่มีความรู้ทางปริยัติเราจึงไปเข้าใจผิด คิดว่าสิ่งแปลกประหลาดซึ่งมันเป็นเรื่องจริงแต่เราไม่เคยเจอมาก่อนจึงเรียกว่าสิ่งแปลกประหลาดนั้นเป็นสิ่งแปลกปลอม ก็แปลว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องนั้น ทำอย่างไรจึงจะมีความรู้ในเรื่องนั้นก็ต้องเรียนไง การที่เราเรียนข้อมูลธรรมะนะ มันเป็นทั้งการปฏิบัติไปในตัวเป็นทั้งการรู้ข้อมูลหลักการไปในตัวนะ ได้ประโยชน์มากมาย แล้วก็โอกาสที่ขณะเรียน ธรรมะไปนะรู้ธรรมะไปรู้หลักการไปเนี่ยอาจจะบรรลุเหมือนคนยุคยุคก่อนยุคก่อนๆที่ฟังธรรมไปบรรลุไปฟังธรรมเสร็จบรรลุเลย ฟังธรรมเสร็จไปปฏิบัติต่ออีกนิดหน่อยก็บรรลุเลยอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นกันได้นะเป็นกันได้ จะเรียกว่าการศึกษาพระปริยัติศาสนะเนี่ย ก็คือการศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่าน พระอรหันต์ทั้งหลายตั้งแต่ยุคสมัยที่ทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งเป็นต้นมาท่าน จรรโลงเอาไว้ท่านปกป้องรักษาดูแลคุ้มครองสืบทอดเอาไว้ จึงมีมาถึงทุกวันนี้ นะ ดังนั้นการที่ถ้าเราเรียนปริยัติศาสนะคือคำสอนของพระพุทธเจ้าจะเป็นอีกทั้งการ ช่วยกันจรรโลง นะคำสอนของพระพุทธเจ้าช่วยกันสืบทอดต่อยอด ให้คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีการเป็นข้อมูลที่ผู้อื่นได้มีส่วนในการรับรู้กระจายกันไปด้วย จะได้บุญจากส่วนนี้อีกก็มหาศาล นะนั้นโอกาสที่เราศึกษาพระปริยัติศาสนะไปบรรลุไปก็มีได้นะไม่ใช่ว่ามีไม่ได้ นะ แต่ถ้าเราไม่ได้มีข้อมูลมีความรู้ทางหลักการทางปริยัติศาสนะก็ไม่ได้ศึกษาไปเนี่ยเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปวิธีการปฏิบัติถูกหรือผิดเรายังไม่รู้ และเวลาไปเห็นสภาวะ นะความจริงที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเราจะไม่ตกใจกลัวเข้าใจผิดหรือ นะโอกาสที่จะตกใจกลัวเข้าใจผิดเนี่ย มันเยอะกว่าคนที่เรียนรู้ไปแล้วคนที่เรียนรู้ไปแล้วเหมือนกับคนที่ศึกษาแผนที่ไปแล้ว ข้อมูลเกี่ยวกับ ระหว่างทางระหว่างเดินทางก็ดีระหว่างทางเดินก็ดีเนี่ย หรือว่า จุดหมายปลายทางก็ดีสามารถ ที่จะป้องกันตัวนะระมัดระวังตัวได้อะไรได้ไง แต่การที่คนที่ศึกษาไปแล้วเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าณเวลาไหนช่วงไหนขณะไหนโอกาสที่เราจะเจอสภาวะอย่างไรเนี่ย นะเราจะต้องทำอย่างไรปฏิบัติอย่างไร
อันนี้ไปตีไหมคะ
แต่ถ้าไม่ได้ศึกษาไปก่อนเนี่ยเจออะไรก็นึกว่าบรรลุแล้วไปเสียหมด นะเจออะไรแปลกๆเนี่ยก็นึกว่า ได้ทำชั้นสูงไปแล้วเสียหมด
หนูว่ามันได้ดีมาก
ถ้ามันยังไม่ได้ล่ะ แล้วโอกาสที่จะไม่ได้เนี่ยมันเยอะกว่าได้นะเพราะว่าเขาไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของ
ป้า
รายละเอียดของสภาวะธรรมนั้นๆนะที่มันเป็นสภาวะธรรม ที่เขาเพิ่งมาเจอเป็นครั้งแรกเขานึกว่ามันเป็นนิพพานแล้วอะไรแล้วเนี่ยแปลว่าเขาเข้าใจผิดเขาก็ปิดกั้น นะทางเดินของเขาแทนที่จะเดินต่อไปเพราะมันยังไม่ถึงเขากลับไม่เดินแล้วเพราะเขานึกว่าถึงแล้วก็เกิดมาจากอะไรล่ะความเข้าใจผิดเช่นนี้เกิดมาจากการที่ไม่ได้ศึกษานั่นเอง นั้นการศึกษาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านจะไม่ตรัสไว้ว่าศาสนะมีอยู่สามประการคือหนึ่ง ปริยัติศาสนะคือการศึกษาเรียนรู้และต่อยอดคือสอนให้ผู้อื่นบอกกล่าวให้ผู้อื่นได้รู้ด้วย สองปฏิปติศาสนะก็คือการนำข้อมูลรายละเอียดที่เราศึกษาแล้วมาปฏิบัติตาม นะ ส่วนข้อที่สามปฏิเวทศาสนะเนี่ยขึ้นอยู่กับปฏิปติศาสนะ ว่าเราปฏิบัติได้อย่างไรถูกต้องตามหลักของปริยัติศาสนะหรือไม่นะขึ้นอยู่ กับหมายเลขสองและหมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองนะหมายเลขสามเนี่ย เป็นผลที่จะพึงเกิดจากการปฏิบัตินะดังนั้นเราไม่ต้องไปศึกษารายละเอียดว่าปฏิเวทศาสนะจะต้องทำอย่างไรไม่ต้องทำอย่างไรเพราะเป็นผลที่เกิดจาก การที่เราปฏิบัติถูกต้องนะปฏิบัติตรงตามที่เราเรียนมา แต่ถ้าไม่ได้เรียนมาโอกาสที่จะปฏิบัติถูกต้องเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก ขนาดเรียนแล้วยังปฏิบัติไม่ค่อยจะถูกหรือไม่ถูกเป็นส่วนใหญ่ และถ้าไม่ได้เรียนแล้วจะปฏิบัติถูกต้องได้อย่างไรเมื่อปฏิบัติไม่ถูกต้องปฏิเวทะ เราจะไปบรรลุได้อย่างไรนะ ดังนั้นจึง นะ มีฉันทะที่จะให้ทุกท่านเนี่ยตั้งใจศึกษาปริยัติพระปริยัติศาสนะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง แล้วมีเวลาว่างแล้วค่อยไปนั่งเจริญกรรมฐาน ผ่านอารมณ์ที่เรากำหนดได้ดีที่สุดนะ ก็แนะนำเป็น เบื้องต้นเป็นแนวทางให้เราท่านทั้งหลายได้รับทราบไว้นะ สำหรับวันนี้นะก็คงจะ เพียงพอแต่เพียงเท่านี้นะอาจจะยังไม่พอเพียงเพราะว่ามันยังมีข้อมูลอีก